ชื่อจริงชื่อนายบุญทันแย้มมะลิครับ ชื่อเล่นเทืองครับผม มาอยู่ที่นี่ได้ปีครึ่งแล้วครับ ก็รู้สึก ดีครับผมดีใจที่ ที่ผอที่นี่ได้ช่วยผมเข้ามาทำงานที่นี่ ก็ก็มีรายได้ส่วนหนึ่งหาเลี้ยงชีพครับ ภูมิใจครับผมไม่ไม่ต้องรบกวนใคร หาเงินด้วยตัวเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันกรองแก้วชัยกฤษในรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมคะสินค้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะถือว่าเป็นเพียงบางส่วนที่มาจากฝีมือของผู้พิการซึ่งทำงานอยู่ที่ศูนย์พัฒนาอาชีพคนพิการจังหวัดนนทบุรีหรือที่เรียกกันว่าโรงงานปีคนพิการสากลค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อตอนต้นรายการนะคะนั่นเป็นเสียงสะท้อนของผู้พิการที่ได้ทำงานอยู่ที่นี่ค่ะแต่ละคนนะคะก็บอกว่าพวกเขามีความภาคภูมิใจเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เปิดโอกาสให้พวกเขาสร้างงานแล้วก็สร้างรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมารู้จักการทำงานของศูนย์แห่งนี้ที่เข้ามาสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับกลุ่มผู้พิการทั้งหมดนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพูดคุยกันนะคะถึงนโยบายแล้วก็หลักการทำงานของศูนย์พัฒนาอาชีพคนพิการนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าศูนย์แห่งนี้ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญมากๆในการดูแลคุณภาพชีวิตผู้พิการให้พวกเขามีรายได้เลี้ยงตัวเองนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้พวกเขามีความสุขทำให้พวกเขารู้ว่ามีศักยภาพเพียงพอที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนคนปกติอย่างเราๆค่ะและช่วงนี้ดิฉันได้รับเกียรตินะคะแขกรับเชิญพิเศษสองท่านค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการท่านสมชายเจริญอำนวยสุขและผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาอาชีพคนพิการท่านสมคเนจริตงามสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามทางท่านอธิบดีก่อนนะคะพูดถึงนโยบายหลักๆของกรมที่เราเข้ามามีส่วนช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนพิการในประเทศไทยอะค่ะ
ครับ คือเรื่องนโยบายเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แล้วก็ท่านพลเอก อดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านก็บอกว่าอยากให้คนพิการเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี คนพิการเป็นพลังไม่ใช่ภาระนะฮะต้องสร้างโอกาสนะครับ
อืมค่ะ
สร้าง กำลังใจและให้เกียรติคนพิการในการที่จะดำรงชีวิต
ค่ะ
เราก็บอกว่าเรื่องการทำงานเรื่องการมีอาชีพเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คุณภาพชีวิตคนพิการดีขึ้น จริงๆเรามีโรงงาน แห่งนี้นะครับที่เราเรียกว่าโรงงานปีคนพิการสากลเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มั้งนะครับเป็นหลายสิบปีมาแล้วเนี่ย
ค่ะ สามสิบปีกว่าได้นะคะ
ครับเราก็ให้ คนพิการได้มาตัดเย็บเสื้อผ้าทำอะไรต่างๆเมื่อก่อนนี้เรามีออเดอร์ประจำคุณก็ทราบนะครับของกรมประชาสงเคราะห์ที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆแต่ตอนหลังนี่เราปรับ
ค่ะ
ระบบราชการนะครับมีการปฏิรูปก็เลยงานนั้นก็เลยไปอยู่กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ
พอตอนนี้เนี่ยเราก็เลยต้องทำเองหาตลาดให้คนพิการเองนะครับก็เลยคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ให้คนพิการสามารถ ใช้ ฝีมือที่เขามีอยู่นะครับแล้วก็ผลิตสินค้าอย่างที่เราเห็นอยู่เดี๋ยวก็คงได้เห็นกันนะครับว่ามีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งกระเป๋ามีทั้งซองใส่นามบัตรมีทั้งที่ใส่คอมพิวเตอร์และที่สำคัญคือเราเน้นการใช้ผ้าไทย
ค่ะ อืม
แล้วก็เหมือนกับตอนนี้เนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่านโยบายของเราคือต้องการให้คนพิการมีอาชีพ อยู่ในสังคมได้เหมือนคนปกติทั่วไปที่สำคัญเนี่ยต้องมีความสุขนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่าคุณไม่เน้นรายได้ว่าให้ทำงานเพื่อให้ได้ค่าแรงขั้นต่ำได้เงินเยอะๆจนกระทั่งเขาบักโกรกนอนดึกตื่นเช้ามากนอนดึก
คือไม่ใช่คิดอย่างเดียวว่าจะต้องทำหาเงินหาเงินอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ได้ครับ ท่านจะเห็นว่าเดี๋ยวคนพิการที่ทำงานที่นี่เขามีความสุขคือรายได้เขาเนี่ยคือเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เขาอยู่ในชีวิตเอ่ออยู่อยู่ในสังคมได้เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเงินเยอะหรอกแต่เขาต้องการความสุขต้องการให้คนเห็นว่าเขามีคุณค่าเนาะ
ค่ะ มีศักยภาพ
มีศักยภาพเขาสามารถจะอยู่ดำรงชีวิตอย่างอิสระได้ในสังคมไม่ต้องพึ่งพาใครเขาทำงานที่นี่นะครับก็เหมือนกับเราจ้างเขาจ้างทำของอะคือเป็นชิ้นๆเขาจะได้เปอร์เซ็นต์ไปคนไหนเย็บก็ได้ค่าเย็บคนไหนเย็บไม่เป็นก็ตัด ริมตัดได้ตัดอะไรไปนะครับคนไหนเย็บเก่งๆก็ได้เงินเยอะ แล้วแต่ความสามารถของตัวเองไม่ได้คิดว่าคุณต้องประกันราคาคุณต้องได้ค่าแรงขั้นต่ำไม่ใช่เดี๋ยวถ้าไม่ถามนะครับว่าเขาจะได้ค่าแรงเท่าไหร่เขาจะตอบตรงๆว่าได้ไม่เยอะหรอก
ค่ะ
เดือนหนึ่งห้าพันหกพันสามพันอะไรต่างแต่ดูลีลาการตอบว่าเขามีความสุขไหมนะครับคือเราต้องการให้คุณภาพชีวิตของคนพิการเนี่ยเขาดี
ค่ะ
การที่คุณภาพชีวิตดีไม่ใช่เฉพาะมีเงินเยอะๆแต่ผมว่าความสุขต่างหากที่เขาอยู่ในสังคมได้เหมือนคนปกติทั่วๆไปเขาทำอะไรได้เหมือนคนปกติทั่วๆไปเขาจะมาทำงานเมื่อไหร่เขาขี่รถเครื่องพ่วงข้างเลยเขามามาทุกเขามาจอดข้างหน้าก็เข้ามาทำงานนั่งวีลแชร์มาทำงานต่างๆพอทำงานเสร็จนึกอยากจะกลับก็กลับนะครับเราไม่เลี้ยงอาหารนะครับเขาก็มีข้าวปลาอะไรเขาก็ห่อมากินอยากออกไปกินข้าวก็ไปกินแต่เขามีความสุขนะวันวันไหนเขาอยากจะหยุดเพื่อไปขายลอตเตอรี่กับทานโทษนะครับเขาก็ไปขายลอตเตอรี่
ค่ะ
นี่คือการทำงานแบบสร้างรายได้ที่พอเพียง แต่มีความสุขที่เพียงพอสำหรับคนพิการ
อื มค่ะ
นี่คือนโยบายของเรา
ทุกวันนี้ที่ศูนย์นี่มีมีพนักงานอยู่ประมาณกี่คนคะ
เอ่อถ้าคนพิการที่มาทำงานที่นี่ก็ประมาณสี่สิบคนนะครับมีอยู่สองอย่างคือเรื่องตัดเย็บเย็บทั้งกระเป๋าเสื้อผ้าที่เราเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเราทำน้ำดื่มอย่างที่นะครับน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มประชาบดีนะครับซึ่งเราได้อย.นะครับขายถูกกว่าท้องตลาดนิดนึงนะครับแต่ว่าคุณภาพไม่ได้บอกว่าดีกว่าท้องตลาดต้องลอง
ค่ะ ค่ะ นี่อันนี้เลยใช่ไหมคะขออนุญาต อ๋อ ค่ะ ค่ะ ต้องลองอืม
ดื่มดูนะครับเพราะว่าเราได้ตาอย.แล้วเดี๋ยวไปดูไปชมโรงงานว่าเราผลิตอย่างไรนะครับโรงงานเราเล็กๆพอประมาณสำหรับคนพิการแต่เราเน้นมากเรื่องสุขภาพอนามัยเน้นเรื่องความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
ครับเราก็ทำอยู่สองอย่างแล้วคนที่ทำงานที่นี่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะว่ามีความสุขแล้วก็มีรายได้เลี้ยงชีพได้แล้วก็ส่วนมากเป็นคนที่อยู่ในละแวกนี้แหละครับไม่ไม่ไม่ไกลก็มีส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เราไปจัดตั้งกลุ่มขึ้นในในพื้นที่เราทำงานไม่ทันนะครับตอนนี้เพราะว่าคนออเดอร์เยอะผลิตภัณฑ์คนพิการที่เขาอุดหนุนเราเพราะคนพิการเป็นคนทำเขาไม่ได้ดูที่คุณภาพแต่เขาดูที่
อ๋อ ค่ะ
story นะครับว่าคนพิการเป็นคนทำเราก็ต้องให้คนพิการทำถ้าคนพิการในนี้ทำไม่ไหวเราก็ส่งมาให้กลุ่มภายนอกช่วยกันทำ
ค่ะ หมายความว่าคืออย่างที่ศูนย์เนี้ยมีอยู่ประมาณสักสี่สิบคน
นะครับ ครับ
ทีนี้คนพิการทั่วประเทศจริงๆแล้วก็มีจำนวนเยอะมากคำสั่งซื้อที่มีเข้ามาแล้วก็คือกระจายไปให้ผู้พิการในกลุ่มอื่นๆอย่างนี้ด้วย
ครับ ครับกลุ่มอื่นๆที่อยู่ภายนอกเราก็กระจายไปแต่ตอนนี้ต้องเรียนว่ายังไม่เยอะนักเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าคนทุกคนไม่ได้เย็บเป็นทำเป็น
ค่ะ อ๋อ
คือเราคำนึงถึงคุณภาพด้วยคุณภาพต้องดีคนก็เสียตังค์แล้วก็ต้องได้ของที่เอาไปใช้ดีไม่ใช่ว่าคนพิการทำใช้สองวันเจ๊งไม่ใช่ท่านดูของเรานี้ดีและสวยนะครับแต่ว่าสตอรี่ของเราเนี่ยก็คือว่าคนพิการทำว่านี่แหละคือเรื่องของความงดงามของการช่วยเหลือกันทางสังคมสำหรับคนที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ของคนพิการ
ค่ะ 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 แอบเห็นเสื้อของผออันนี้ก็เป็นฝีมือของพี่ๆที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับเป็น ครับเป็นฝีมือเอ่ออันนี้ต้องบอกว่าเสื้อทั้งหมดเนี่ยเราตัดเป็นชิ้นแล้วเราส่งกลุ่มที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ทางกรมมีหน่วยงานเขาเรียกศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการจังหวัดนครศรีธรรมราชมีหลักสูตรตัดเย็บแล้วก็มีศิษย์เก่าที่มาเรียนและกระจายอยู่ในในจังหวัดใน
ค่ะ
นครศรีธรรมราชเองที่พัทลุงที่ภูเก็ต ทางเราก็ประสานทางกลุ่มทางทางศูนย์นะครับแล้วศูนย์ก็รวบรวมศิษย์เก่าได้ประมาณสิบคน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เข้าไปฟื้นความรู้เขาเข้าไปให้ความรู้อบรมแล้วเราก็ตัดชิ้นงานส่งเสื้อทั้งหมดที่ทำเนี่ยเราจะส่งให้ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการนครศรีธรรมราชช่วยเป็น
อือฮึ
คิว ซี ช่วยประสานส่งต่อให้กับคนพิการ
อืม
นะครับเสร็จแล้วพอตัดเสร็จปุ๊บก็ส่งมาให้เราเราก็ส่งลูกค้าต่อ
เมื่อสักครู่คุยกับท่านผอนอกรอบบอกว่าคือจริงๆแล้วเหมือนเป็นภารกิจของเราที่จะต้องทำให้ทางศูนย์เนี่ยไม่ขาดทุนจะต้องมีกำไรแล้วเรามีการบริหารจัดการเราแจกจ่ายงานยังไงเพื่อให้คือศูนย์เองก็มีรายได้ที่สำคัญคือผู้พิการก็มีรายได้แล้วมีความสุขด้วยอะค่ะ
เอ่อที่บอกว่าต้องมี เราเราเรียกว่ามีรายได้มากกว่ารายจ่าย
อ่าค่ะ
นะครับเป็นเป็นเป็น เค พี ไอ ตัวหนึ่งซึ่งทางเราต้องย้อนความนิดหนึ่งว่าเราใช้เงินนอกงบประมาณในการบริหารงาน
ค่ะ
เรียกว่ากองทุนหมุนเวียนโรงงานในอารักษ์
ค่ะ
ตรงนี้ทางกรมบัญชีกลางก็จะมากำกับดูแล
อืม
ก็จะมีการกำหนด เค พี ไอ ในการทำงานทั้งสี่ด้านใช้หลัก
ค่ะ
Balanced Scorecard นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีด้านด้านการเงินก็คือต้องมีรายได้มากกว่ารายจ่าย
อืม
ตรงนี้ถ้ามองในในภาพที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีมันทำให้เราระมัดระวังในการทำงานนะครับก็เป็น
ค่ะ
เค พี ไอ ตัวหนึ่งแล้วเราเราเวลาเราผลิตงานเราก็จะมาคิดรายละเอียดเลยว่าเสื้อตัวหนึ่งใช้ผ้าเท่าไหร่กระดุมเท่าไหร่ด้ายเท่าไหร่
อ๋อ
ค่าแรงเท่าไหร่แล้วบวกมาปุ๊บก็จะเหลือว่าเราจะมีส่วนส่วนต่างเพื่อจะตอบโจทย์ของกรมบัญชีกลางเท่าไหร่
รายได้ของผู้พิการแต่ละคน ถ้าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่อะคะ
ให้พอตอบ
อยู่ของปีนี้รายได้พนักงานพิการในศูนย์อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบ บาท
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็มีทั้งที่คนได้พันกว่าบาท สามพัน บาทจนกระทั่งได้หมื่นกว่าบาทก็มาค่าหาค่าเฉลี่ยอันนี้ก็เป็น เค พี ไอ ตัวหนึ่ง
อืม
ที่กำหนดว่ารายได้ของพนักงานพิการในศูนย์เนี่ยจะได้ไม่ต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้ตรงนี้เราก็เราได้ไม่ถึงห้าคะแนนขาดไปเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
แต่เราเราอย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อให้ได้คะแนนให้ได้ผลงานเราทำเพื่อคนพิการเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างที่บอกก็มีความสุขคือเราไม่พูดถึงค่าแรงขั้นต่ำถ้าค่าแรงขั้นต่ำเดือนนึงได้
อืม ค่ะ
เก้าพัน นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีทั้งคนสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำและต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำแต่ว่าทุกคนที่อยู่ในนี้คือ
มีความสุข
ทำงานแล้วมีความสุขคุณภาพชีวิตดีอ่ะท่านท่านไปดูโรงงานซึ่งถึงแม้ว่าโรงงานเราเป็นโรงงานเล็กๆเราไม่เรียกว่าโรงงานแต่เป็นศูนย์ตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรเนี่ยนะครับก็เล็กๆไม่ใหญ่นะแต่อยากให้ดูคุณภาพชีวิตเวลาเขาทำงานแล้วก็มีความสุขหรือเปล่าให้คนพิการได้ทำงานอยู่ในชุมชนได้ดูแลได้อยู่กับครอบครัวได้ทำงานในชุมชนและมีรายได้ไม่เป็นภาระของใคร
อืม ค่ะ แต่ว่าประเด็นสำคัญคืออยากจะให้มีเหมือนเจ้าหน้าที่ลงไปฝึกอาชีพให้ความรู้กับผู้พิการในแต่ละจังหวัด
แน่นอนนะครับ เราเราเราทำอยู่ต่อเนื่องเราต้องการให้คนพิการมีอาชีพนอกจากคนพิการพวกนี้เขาเรียกว่าอาชีพอิสระนะครับทำงานให้ให้เราเป็นเรื่องเย็บผ้าก็ทำเรื่องเย็บผ้าแต่ว่าเราก็ยังมีการส่งเสริมให้บริษัทเอกชนต่างๆจ้างงานคนพิการซึ่งเราก็สื่อมวลชนก็คงจะทราบดีนะครับว่าร้อยคนต้องจ้างคนพิการหนึ่งคนนั่นก็เป็นแนวนโยบายของท่านรัฐมนตรีพลเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านบอกว่าเออต้องให้คนทำงานได้ทำงานเยอะๆอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอันนั้นนอกเหนือจากโรงงานนี้นะครับโรงงานนี้ก็จะเน้นเรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรต่างๆไปสร้างกลุ่มในชุมชน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับนะครับ
แล้วอย่างพวกกระเป๋า
ครับ
เสื้อหรือว่าของใช้ต่างๆที่เราทำเนี่ยปกติแล้วมีคนมาช่วยออกแบบหรือว่าเราออกแบบกันเองอะคะ
นี่นี่นี่ท่านจะเห็น
มีแคตตาล็อกด้วยนี่เมื่อสักครู่ผอถือให้ดู
แคตตาล็อกเนี่ยแคตตาล็อกนี่เนี่ย ก็ก็มีเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันออกแบบส่วนหนึ่งแล้วก็มีนักศึกษานะครับทางของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตคณะวารสารศาสตร์นะครับช่วยมาออกแบบให้นะครับแล้วก็ช่วยกับเจ้าที่ช่วยกันคิดแล้วก็ก็เป็นแบบเป็นอะไรให้แล้วทำเป็นเล่มนี้นะครับก็เป็นโบรชัวร์อย่างดีนะครับที่จะสามารถซื้อหาได้นะครับที่สินค้าในนี้เราก็มีเราทำได้ทั้งหมดนะครับที่ที่เขาออกแบบเนี่ยส่วนมากท่านจะเห็นว่าเราเน้นที่ที่ที่กระเป๋ากับเสื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วกระเป๋าเนี่ยตอนนี้กระเป๋าที่กำลัง
ขายดีมากที่สุด
ขายดีมากนี่จะเป็นนี่เนี่ยนี่
เป้ใช่ไหมคะ
เป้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 นะครับทำไม่ค่อยทันนะครับเพราะว่า
แอบกระซิบบอกคุณผู้ชมว่าราคาแต่ละชิ้นเนี่ยไม่แพงเลยค่ะ
ไม่แพงเลยครับไอ้เป้นี่นะครับท่านไปซื้อเมืองนอกไปซื้อเมืองนาเนี่ยหลายพันนะฮะนี่
หลักพัน
ที่นี่ สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทแล้วก็ผ้าไทยนะครับหลายไม่ใช่มีสีนี้สีเดียวมีหลายสีนะครับแล้วเรื่องคุณภาพท่านไม่ต้องห่วงนะครับเรามี คิว ซี มีอะไรต่อต่างๆ
เอ๊ะถ้าสมมติว่าอยากจะซื้อแบบซื้อปลีกผอค่ะอย่างที่ที่ห้องที่เรามาถ่ายรายการวันนี้ค่ะก็จะเห็นมีวางขายอยู่ประชาชนทั่วไปถ้าอยากจะเข้ามาชมที่ศูนย์นี้แล้วอุดหนุนบางชิ้นกลับไปเล็กๆน้อยๆไงได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ก็สามารถเข้ามาซื้อได้ใช่ไหมคะ
ครับ ผมผมเรียนอีกนิดหนึ่งนะครับผมเรามีการออกจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้วยปีหนึ่งห้าสิบหกครั้ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็จะมีเจอลูกค้าพบปะเป็นตัวชี้วัดครับ
ตัวชี้วัดด้วย <laughs> เขาต้องให้เราไปออกจำหน่ายสินค้า
ครับ แล้ว
ส่วนใหญ่จะไปที่ไหนบ้างอะคะ
สถานที่ราชการกับงานอีเวนต์ครับเพราะว่าเราจะใช้วิธีทำหนังสือขอความร่วมมือครับขอฟรีครับผมขอไปออกจำหน่ายฟรี
อืม ค่ะ อืม แล้วก็เวลาที่ไปก็จะมีแคตตาล็อกแบบนี้ค่ะ
ครับมีแคตตาล็อกครับ
ไปวางไว้ด้วยเผื่อใครสนใจเอาไปดูแล้วก็สามารถโทรศัพท์มาสั่งได้ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นสุดท้ายให้ท่านอธิบดีฝากให้กำลังใจถึงพี่น้องผู้พิการนะคะถ้าบางคนอยากจะมีอาชีพอยากจะมีรายได้เลี้ยงตัวเองและอยากจะมีความสุขจะให้คำแนะนำหรือว่าจะมาติดต่อขออบรมความรู้ได้ยังช่องทางไหนบ้าง
ครับผม ครับ ครับ
ท่านท่านพี่น้องคนพิการครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเราต้องการอย่าง อย่างเดียวนะครับให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีเทียบเท่าประชาชนคนปกติทั่วไปถ้าท่านต้องการมีอาชีพด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าหรือต้องการมีอาชีพอื่นๆก็ตามนะครับถ้าหากว่าท่านก็มาติดต่อที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือมาที่ศูนย์โรงงานปีคนพิการสากลแห่งนี้ก็ได้นะครับหรือว่าท่านอยู่ในต่างจังหวัดท่านก็ไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับเรามีศูนย์บริการคนพิการท่านไปแจ้งความประสงค์นะครับแล้วเขาจะส่งชื่อท่านเนี่ยเข้ามายังเราจะมีเว็บไซต์การจ้างงานคนพิการนะครับคนพิการที่ต้องการทำงานคนพิการที่ต้องการมีอาชีพหรือผู้ประกอบการที่ต้องการคนพิการไปทำงาน นะครับเราก็จะมีเว็บไซต์เป็น Matching Center ให้นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็ถือว่าเป็นภาพรวมการทำงานเรียกว่าเป็นนโยบายการทำงานของรัฐบาลนะคะในการที่จะดูแลช่วยเหลือกลุ่มคนทุกกลุ่มในประเทศไทยนะคะให้ทุกคนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ต้องมีความสุขด้วยนะคะ
ใช่ถูกต้องครับ
วันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยกันขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
และหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะดิฉันกรองแก้วชัยกฤษและแขกรับเชิญลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุข